ความสุขของผมน่ะเหรอ มันคือการได้ทำเพื่อคนที่เรารัก ให้พวกเขามีความสุข แม้จะต้องอดทน ลงแรง มากน้อยแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าแลกกับความสุขที่ผมจะได้รับ มันช่างคุ้มค่าจริงๆความสุขของผม หน้าตาเป็นแบบนี้ เสียงเป็นแบบนี้ ความฝันของพวกเขา คือความสุขของผม
ลูกพ่อนี่เก่งทั้งคู่เลย ขอบคุณครับเจ้าสัว
แม้จะต้องอดทน ทำงานหนักแค่ไหนก็ตาม ถ้าแลกด้วยรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะ ก็เพียงพอแล้ว ขอให้พวกเขาได้นอนหลับสบายทุกวันก็พอ ส่วนตัวผม
ค่ะ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก กรุณาติดต่อใหม่อีกครั้ง
อ้าว ร้องไห้กันทำไมล่ะลูก ไม่ต้องร้องนะ อืม พ่อยังไม่จากพวกเราไปไหนหรอก เออ พ่อมีสิ่งสำคัญอยากจะบอกลูกทั้งสองนะ คือถ้าพ่อเป็นอะไรไปเนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อนะ เพราะพ่อเตรียมที่ของพ่อไว้แล้ว แต่พ่อยังไม่รีบจากพวกเราไปไหนหรอก พ่อยังอยู่กับเราอีกนาน คุณครูของพ่อ ศิลปินของพ่อ
ผมเลือกที่สุดท้าย ที่ผมจะมองพวกเขาอย่างมีความสุข จากที่แสนไกล ผมเลือก อนุสรณ์สถาน เนอร์วาน่าเมมโมเรียลปาร์ค บ้านบึง